การที่ว่าซื้อยาป้องกันไวรัสเนี่ยมันแพงมากแล้วก็มันก็อันตรายแต่พอเรามาใช้คู่หูเราไม่ต้องซื้อยาฆ่าแมลงซึ่งมันประหยัดต้นทุนแล้วเราก็สุขภาพเราดีด้วย
สวัสดีครับผมสหภาพการจนะหิรัญพลวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีมาติดตามผลการใช้ของคู่หูมหัศจรรย์เตรียมตัวพบกับเจ้าของสวนตัวจริงเสียงจริงได้เลยครับ ครับตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของสวนแล้วก็ที่ปรึกษานะครับแล้วท่านผู้แนะนำจะเป็นใครนั้นก็ขอให้ท่านแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อสิริพัฒน์สนเถง
สวัสดีครับ ผมสมพงษ์สนเถงครับ เป็นผู้แนะนำให้พี่สาวเอาคู่หูเนี้ยมาใช้ครับ
อืม
ครับผม
ท่านที่ปรึกษา
สวัสดีครับผมกมลชัยจำครับเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำและวิธีการใช้ชุดคู่หูมหัศจรรย์ให้กับพี่ทั้งสองครับ
ตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางสวนฟักทองฟักทองเนี่ยทั้งหมดมีกี่หลุม
เก้าร้อยหลุม
เก้าร้อยหลุม
คนที่ปลูกฟักทองเนี่ยเขาจะรู้กันว่าถ้าฟักทองเป็นไวรัสจะไม่มีลูกแล้วการที่ว่าซื้อยาป้องกันไวรัสเนี่ยมันแพงมากแล้วก็มันก็อันตรายเพราะว่าต้องใช้ยาฆ่าแมลงแต่พอเรามาใช้คู่หูเราไม่ต้องซื้อยาฆ่าแมลงซึ่งมันประหยัดต้นทุนแล้วเราก็สุขภาพเราดีด้วย
ก่อนหน้านั้นแสดงว่าต้นทุนเยอะ
เยอะค่ะ
ประมาณประมาณได้ไหม
ตอนนู้นปลูกตรงนั้นก็ต้นทุนอยู่น่าจะสามหมื่นกว่า
สามหมื่นความแตกต่างเห็นไหมระหว่างฉีดพ่นคู่หูพระจันทร์กับเดิมๆที่ไม่ได้ใช้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
ใบมัน ใบมันใหญ่ใบหนาเขียวเข้ม
ครับ
อ่าแล้วก็ลูกไม่ร่วงไม่ลน
อืม
ค่ะถ้าก็อยากจะฝากว่าใครที่อยากสุขภาพดีลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะ พิชิตโรคต่างๆเนี่ยก็อยากให้ใช้คู่หู
ครับ
ไม่ใช่เชียร์นะเพราะว่าจากทุเรียนเราที่เห็นกับฟักทองเนี่ย มันก็คือเราประทับใจเพราะฉะนั้นใครใครที่สนใจก็ จะมาดูกันเลยก็ได้ค่ะมาดูทุเรียนเรามีทุเรียนให้ดูและทุเรียนของเราเนี่ยมันแค่อีกห้าวันสิบแปดเดือนต้นมันใหญ่สวยซึ่งแถวนี้เขาจะปลูกกันเกือบสามปีกว่าจะได้ต้นขนาดนี้
ครับ ครับ
และอินทผลัมปีเดียวมีดอกแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูเออ
เออ ครับ
เราก็เลยมั่นใจอยากจะบอกทุกคนว่าให้มั่นใจคู่หูถ้าไม่เชื่อไม่เป็นไรให้ทดลองดูนะ
ก็ขอลาทุกท่านไปในช่วงนี้ก่อนคอยพบกับพวกเราทั่วประเทศติดตามให้ดีๆนะครับคู่หูมหัศจรรย์จะติดตามทุกท่านไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เวอร์แพนหญิงเกษตร
เออแผนหญิงเกษตร
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ช่วยปลดหนี้เย้
ช่วยปลดหนี้